สวัสดีครับพี่ปรรณแชนเนลนะครับ จะมาทานข้าวผัดกันนะครับ กับครอบครัวสุขสันต์นะครับ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอของเรากว่า กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อร่อยมากไหม ให้กี่ดาว ให้10 ดาว สุดยอดมาก10 ดาวเลยใช่ไหม อร่อยแล้วก็หอม
ให้1 ล้านดาว
โอ้โห คุณพ่อ พี่ปรรณแชนเนลให้1 ล้านดาว แสดงว่าต้องอร่อยมาก พี่ปรรณแชนเนลติดโทรศัพท์กินข้าวต้องดูโทรศัพท์ เงยหน้าเงยหน้าขึ้นมาคุยกัน
กินข้าวอยู่
อร่อยมากๆอย่าก้มมากสิลูก อย่าก้มหน้ามากสิ
สวัสดีครับ น้องๆทุกคน ที่อยากฟังแม่สุขุมสอนนะครับ
คุณแม่สอง
สุขุมแม่สอนนะครับ ถ้าอยากฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ เริ่มนะครับ3 1เป็น3 2 3เป็น4 2 3 6 2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 10 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 2 24 3 1เป็น3 3 2เป็น6 3 3เป็น9 3 4 12 3 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 21 30เป็น30 31 12 13 32เป็น36
มันเป็นเคมีนะหลอดไฟ
ใช่รถไฟมันเป็นเคมี
แม่ก็เก็บสิ
ทำอะไรอะแม่
เอาไปทิ้งขยะ
รายการใหญ่อย่างฟุตบอลโลกถูกยกย่องตั้งแต่อายุยังน้อยและได้รับการเอาใจช่วยจากต้นสังกัดเป็นพิเศษมันก็เลยอาจทำให้เขามีนิสัยเปลี่ยนไปหรือไม่ อ่ะนั่นคือคำถามนะฮะที่กำลังเกิดขึ้นในโลกฟุตบอลณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นครับเราจะพามาดูกันว่าทำไมเอ็มบัปเป้ถึงถูกตั้งข้อสงสัย และนี่คือ 4 เหตุการณ์วีรกรรมสุดแสบอีโก้สูงประหลอดแตกของเจ้าตัวครับ
พี่ปันมีปืนด้วย